พ่อใหญ่อันนี้เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮ้ยพ่อใหญ่อันนี้เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด อุ้ย เฮ็ดแต่เวียก เวียกก็บ่เฮ็ด เฮ็ดแต่เวียกเวียกก็บ่เฮ็ด เดี๋ยว
อีหยังล่ะ
สวน
ศูนย์เป็นจั่งใด
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
อีหยังเฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
บักพร้าวนี่ล่ะนี่
มันเป็นหยังพาบ่ขาดติ
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
ว่าจั่งใดล่ะแม่ใหญ่
นี่มาเอาบักพร้าวไปให้อันพ่อใหญ่สู่กินแน่นี่ เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
เอา คือเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ทางพุ่น
เฮ็ดอยู่ไสอยู่นี่มาเอาไปให้กินแน่
เอานั่นเด้แม่เพิ่นก็คือเฮ็ดเวียกอยู่
ถ้าเทียมันเฮ็ดเวียกขึ้นมานี่
เอาบ่มา
เอา เดี๋ยว เอาเร็วๆเอาพาไปให้พ่อใหญ่สู่กินเด้อ
เอาเป็นหยังแม่ใหญ่กินบักพร้าวแล้วมันสิเฮ็ดเวียกได้ติ
เออมันก็สิสดชื่นมันก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
เอาติเดี๋ยวข้อยเอาไปให้กันเด้อ
เออฟ้าวไปเร็วๆ
ว้าย ปวดหลังปวดเอวแต่ละบัดนี้ ว้าเหยียดจักบาทกันนะ อุ๊ย นี่ละห่มม่วงนี่ละวะเย็นๆนี่ เออ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เออแม่งได้เลยล่ะ
อันแม่ใหญ่บอกเอาน้ำบักพร้าวมาให้กินแล้วว่าเจ้าบ่เฮ็ดเวียกพะนะ
เอ้า
เอานี่
มันคือว่าแนวนั้น กูคือหัวแต่เฮ็ดเวียกแล้วว่างหันนี่
จากเลวแล้วว่าอันเจ้าบ่เฮ็ดเวียก
แม่ใหญ่นี่เป็นจังได๋ ว่าจังซั่นบ่ล่ะ
แม่นเด้อ
ฮ้วย แม่นบักพร้าวอ่อนพร้าวแก่แล้วล่ะ
เอาบักพร้าวอ่อนตัวพ่อใหญ่
แม่นบ่
เอานี่เด้เจ้าก็เบิ่งสีมันตัวกับบักพร้าวแก่ก็สีดำ
ว่าจั่งซั้นบ่
จ้ะ
แล้วแม่ใหญ่สูสิให้กินนวลหรือกินน้ำล่ะ
อันแม่ใหญ่เลาว่าอันเลาบ่ได้บอกเด้ว่าให้กินอิหยังเลาบอกว่าให้กินแต่บักพร้าวก็สิบ่แม่นกินเบิดหน่วยซั้นติ
ฮึ หมดหน่วย เอ้า กินก็กินเท่านั้นตั่ว เสร็จล่ะแนวแม่พ่อใหญ่แก
อันเดี๋ยวข้อยไปเอามีดมาให้
ไปไปล่ะไปไป มาคันแม่ใหญ่มึงอยากให้กินพ่อใหญ่ก็สิกินให้เบิ่ง ได้ไปละนาง
อันจักข้าวก่อนพ่อใหญ่แป๊บนึง ได้แล้วจ้า
ยายนี่คิดจั่งใดน้อไม่กูกินบักพร้าว
ฟันเลยพ่อใหญ่
ว่ากูบ่เฮ็ดเวียกเวียกบ่เฮ็ด มันว่าจั่งใดน้อ เอ้า ห่วย เป็นตาอ่อนอยู่เดะล่ะนาง บักพร้าวก็เลย
แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่
พู้นน่ะ ว้าหวานเด้ล่ะนาง แซ่บเอ้ย <laughs> มึงละ
เอาหัวอีหยังล่ะพ่อใหญ่หัวเฮ็ดหยัง
มันเรื่องผู้ใหญ่เด็กน้อยอย่าหูเถาะ
เอาบ่จ้า
หวานนี่แหละนาง
จักเป็นหยังบุพ่อใหญ่นี่เดี๋ยวค่อยบอกพ่อใหญ่ให้ดอกว่าเจ้ากินแล้ว
เอ้ยบาดนี้ โอ้ยหมดแล้ว <laughs>